ปีกกลางสิบชิ้นค่ะ ปีกบนสี่ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของที่บ้าน จุดเด่นของเรานะคะ กรอบนอกนุ่มใน ความกรอบจะยาวนาน เวลาขายร้านเราก็จะไม่ใช้น้ำมันซ้ำ ทำให้ไก่ของเราจะมีสีเหลืองทองออกมาจะไม่มีสีดำเข้มเลย ถ้าเรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้ว เราก็ทำเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มเลย เราก็จะไม่มีทางรู้ได้ว่าเราจะไปต่อได้ไหม ขายตั้งแต่สามโมงจนถึงทุ่มหนึ่งคือไม่ได้หยุดเลย ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนเลยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ต้อมนะคะ มยุรีสายขวัญ เป็นเจ้าของธุรกิจไก่ทอดนายทรมีสองสาขาด้วยกัน ก็คือมีรถแบบนี้สองคันค่ะ ไก่ทอดนายทรของเรานะคะ จากเดิมเนี่ย สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ พี่เป็นผู้ปกครองของโรงเรียนสาธิตเกษตร เป็นผู้ปกครองของลูกเรียนอยู่ที่นั่น แล้วทางโรงเรียนน่ะก็มีโครงการเกี่ยวกับให้ผู้ปกครองเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน ก็คือให้เอาผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองคิดว่าทำอร่อย เข้ามามีส่วนร่วมในการขายในโรงเรียน ทีนี้พอเราขายผลตอบรับก็คือดีมาก ดีจนถึงขั้นที่แบบคิวยาว ขายตั้งแต่สามโมงจนถึงทุ่มหนึ่งคือไม่ได้หยุดเลย ท้ายที่สุดเราก็เปิดร้านขึ้นมาค่ะ ช่วงแรกจะเป็นร้านคีออสก่อน พี่ก็มีความคิดว่าทำยังไงเราถึงจะเข้าถึงผู้บริโภคได้ เราก็เลยเริ่มทำรถขึ้นมา ตัวราคารถจะอยู่ที่ สามแสน นิดๆ แต่ว่าจะต้องทำพวกโครงสร้างอะไรประมาณ สองแสน คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแค่ว่าถ้าสมมุติว่าขาดทุนเนี่ยนะคะ เราก็ยังมีตัวมูลค่าที่เป็นรถอยู่ ก็คือเหมือนสามารถแบบลุยไปได้ทุกที่ แล้วก็ถึงลูกค้าได้ มันน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นของเรานะคะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน ความกรอบจะยาวนาน คือเย็นแล้วก็ยังมีความอร่อยอยู่ในนั้นอยู่ อันนี้จะเป็นเมนูเด็ดของร้านนะคะ หนังไก่ทอดกรอบเนี่ย เราจะใช้ระยะเวลาทำนานมาก เราต้องมาขูดไขมันออก ถอนที่เป็นขนอะไรต่างๆของเขา แล้วก็จะมาล้างทำความสะอาด แล้วก็จะหมักหมักเนี่ยใช้เวลาหมักหนึ่งคืนนะคะ เพื่อจะเอาออกมาขาย อยู่ที่แป้งค่ะ เพราะว่าหนังไก่ใครๆก็ทำได้ แต่ว่าแป้งเราผสมกันประมาณหกชนิด ก็ทำให้กรอบนาน ไม่อมน้ำมันด้วย เวลาขายร้านเราก็จะไม่ใช้น้ำมันซ้ำ ทำให้ไก่ของเราจะมีสีเหลืองทองออกมาจะไม่มีสีดำเข้มเลย ที่ขายดีก็จะเป็นปีกบนกับปีกกลางเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการเลาะกระดูกเพื่อที่ดวงในเวลาทาน แล้วก็เครื่องปรุงสามารถเข้าไปอยู่ในตัวของเขาได้ ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนเลยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ติดต่อเข้ามางานปลายปีค่ะ จะเยอะมากจนถึงประมาณเมษาค่ะ คิดอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าเรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้ว แล้วเราก็ทำเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มเลย เราก็จะไม่มีทางรู้ได้ว่าเราจะไปต่อได้ไหม ทุกอย่างมันมีปัญหา แต่ว่าปัญหาเนี่ยเราก็ค่อยๆแก้ไขทีละขั้นตอนค่ะ ก็ของพี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นจริงใจกับลูกค้า อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่เอาออกไปให้ลูกค้า แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของลูกค้าเสมอ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงอะค่ะ เรียนรู้ไปกับลูกค้าตลอดเวลาว่าลูกค้าต้องการแบบไหน แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงคุณภาพให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับท่านที่อยากชิมรสชาติของไก่ทอดนายทรของเราว่าอร่อยจริงไหมนะคะ แล้วก็ทำไมแถวถึงยาวทุกครั้งที่เวลาเราไปขายนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจไก่ทอดนายทรหรือติดต่อที่ ศูนย์ หก สาม แปด หก สาม เก้า แปด เจ็ด เก้า ค่ะ